ชาวอุยกูร์คือชนชาติหนึ่งที่อยู่ในจีนตะวันตก พวกเขาอยู่ในมณฑลซินเจียงอุยกูร์หากดูทางชาติพันธุ์ลักษณะแล้ว พวกเขาไม่ได้มีความเป็นจีนเลย ทั้งรูปลักษณ์หน้าตา ชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงศาสนามณฑลเซียงจินอุยกูร์นั้น อยู่ติดกับคาซัคสถาน คีร์กิสถาน ในทางประวัติศาสตร์แล้ว ชาวอุยกูร์คือชนชาติหนึ่งในเอเชียกลาง เป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์เติร์ก นับถือศาสนาอิสลาม มีวัฒนธรรมแบบคนเติร์กหรือคนเอเชียกลาง เมื่อบริบทโลกย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบสาม จีนภายใต้การปกครองของเจงกิสข่าน ก็ได้ขยายอาณาเขตของจีนเข้าไปสู่ดินแดนในเอเชียกลาง ทำให้ชาวอุยกูร์อยู่ภายใต้การปกครองของจีนตั้งแต่นั้นสืบมา ต่อมาในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จีนได้มีการปฏิวัติวัฒนธรรมในรูปแบบการปกครองแบบใหม่ หรือคอมมิวนิสต์จีน ความแตกต่างด้านศาสนา ชาติพันธุ์ และวัฒนธรรม รวมถึงภาษา ทำให้อุยกูร์ถูกมองว่าพวกเขานั้นแตกต่างจากคนจีน เพราะการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน เหมือนกันทุกอย่าง อาหารการกิน ศาสนา วัฒนธรรม และความเชื่อ ชาวอุยกูร์ถูกชาวจีนร่วมชาติ กักขังสอบสวนสืบสวน และบังคับให้เลิกนับถือศาสนาอิสลาม ชาวอุยกูร์มากกว่า สิบ ล้านคน ที่อยู่ในซินเจียงอุยกูร์ถูกจับกุมและถูกมองว่าพวกเขานั้นแตกต่างจากชาวจีนทั่วไป ในทางกฎหมายแล้ว พวกเขาคือคนจีน แต่ในทางชาติพันธุ์ พวกเขาคือชาวเติร์ก เมื่อจับกุมแล้ว รัฐบาลสาธารณรัฐจีนก็ได้นำชาวอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาอิสลาม เข้ากักขังในค่ายปรับทัศนคติ ในค่ายแห่งนี้ไม่ใช่คุก แต่รัฐบาลจีนอ้างว่าเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ อย่างไรก็ดี ถึงจีนจะพัฒนาทักษะด้านอาชีพ และการทำงานให้แก่ชาวอุยกูร์ แต่ก็ปราบปรามชาวอุยกูร์ที่มีแนวคิดหัวรุนแรงในเวลาเดียวกัน ในค่ายแห่งนี้ชาวอุยกูร์ต้องทำงาน ผู้หญิงต้องทำงานบ้านและโรงเลี้ยง และเด็กๆถูกยัดเยียดการศึกษาแบบล้างสมองให้เชื่อในลัทธิคอมมิวนิสต์ และปลูกฝังให้เด็กๆชาวอุยกูร์นับถือศาสนาพุทธแบบจีน การบังคับและทรมาน รวมถึงการบังคับใช้แรงงาน อุตสาหกรรมฝ้ายและสิ่งทอ เนื่องจากมณฑลเซียงจีเป็นแหล่งผลิตฝ้ายมากที่สุดในโลก ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์อุยกูร์ก็ถูกกดขี่จากชาวจีน และรัฐบาลจีนแบบนี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จวบจนถึงปีคริสตศักราชที่ สองพันสิบเจ็ด กว่าเรื่องที่ชาวอุยกูร์ถูกกดขี่จากรัฐบาลจีนจะได้รับความสนใจจากเวทีโลก ชาติพันธุ์อุยกูร์ก็ถูกกดขี่ยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีเข้าไปแล้ว ต่อมาในปีคริสตศักราชที่ สองพันสิบ หลากหลายประเทศเริ่มประณามการกระทำของจีนว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้อาวุธสงครามในการปราบปรามชาวอุยกูร์แต่การบังคับล้างสมองให้กับเด็กๆชาวอุยกูร์ผ่านการศึกษา และการบังคับไม่ให้มีอิสระทางการนับถือศาสนาและวัฒนธรรม ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่จะลบล้างชาติพันธุ์อุยกูร์หลากหลายประเทศเริ่มสร้างแรงกดดันทางการค้ากับจีนเพื่อหวังว่าจะคว่ำบาตรรัฐบาลจีน ชาวอุยกูร์หลายพันคนหลบหนีออกจากมณฑลซิงเจียนพวกเขามีความพยายามที่จะเดินทางไปประเทศที่สามที่มีศาสนาคล้ายกันมีวัฒนธรรมแบบเติร์กเช่นคาซัคสถานตุรกีอัฟกานิสถานรวมถึงกลุ่มประเทศในแถบเอเชียกลางและมีบางส่วนมีความพยายามที่จะเดินหน้ามาที่มาเลเซียซึ่งประเทศไทยก็เป็นทางผ่านของชาวอุยกูร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย ทางการไทยมีการจับกุมชาวอุยกูร์มากกว่า สี่ร้อย คน พวกเขาเป็นแค่คนลี้ภัยแต่ในสายตารัฐบาลไทยแล้วพวกเขาเหล่านี้คือชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งไทยก็ส่งตัวชาวอุยกูร์เหล่านี้กลับจีนอยู่บ่อยครั้ง ปี สองพันสิบสี่ ทหารไทยจับกุมชาวอุยกูร์ที่กำลังข้ามแดนไปมาเลเซียมากกว่า สองร้อยยี่สิบ คนที่จังหวัดสงขลา ปี สองพันสิบห้า รัฐบาลคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ส่งชาวอุยกูร์ หนึ่งร้อยเก้า คนกลับจีนตามคำขอของรัฐบาลจีน หลังจากนั้นชาวอุยกูร์ หนึ่งร้อยเก้า คนก็หายสาบสูญไปในแผ่นดินจีน ด้วยความโกรธแค้นจึงเกิดเหตุระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์ทางการไทยเชื่อว่าเป็นฝีมือของชาวอุยกูร์เพราะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชาวอุยกูร์และโรฮิงญาจำนวนหลายคนอยู่บริเวณดังกล่าว รวมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ไทยได้ส่งชาวอุยกูร์กว่า สี่สิบ คนกลับจีนอีกครั้ง ทำให้ชาวโลกได้แห่กันประณามไทยว่าเป็นชาติที่ร่วมมือล้างเผ่าพันธุ์อุยกูร์โดยมีจีนอยู่เบื้องหลัง
เจนในการที่เขาเนี่ยยังยืนอยู่ในห้องกักจนจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับที่ถูกผลักดันกลับ แต่ว่าวันนี้เพื่อตอบคำถามสังคมในเรื่องที่ว่าเอ๊ะมันเป็นจดหมายจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมก็อยากจะมาขอยืนยันนะครับอยากจะ ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชน เห็นว่ามันเป็นจดหมายฉบับจริงหรือไม่จริง วันนี้ก็ได้มาจริงๆแล้วหลายคนเขาถามนะครับว่า เดี๋ยวก่อนสักครู่ คือถ้าจะดูว่าเป็นจดหมายเป็นกระดาษแผ่นกระดาษฉีกที่มีรอยปั๊มก็คงจะแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันไม่ใช่รอยปั๊มมันเป็นลายน้ำที่ติดกับกระดาษฉบับนี้ที่ติดมาจากกรมราชทัณฑ์จริงๆแล้วถ้าทุกคนตามงานในเรื่องเกี่ยวกับห้องเรือนจำต่างๆจะเห็นชัดเจนครับว่ากระดาษฉีกเหล่านี้สามารถ